สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ มาบรรยากาศวิวหลักล้านนะครับ ที่เขื่อนป่าสักบ้านมะนาวหวานกันครับท่านผู้ชม วิวหลักล้าน <laughs> นี่ครับขออนุญาตถ่ายภาพครับผมขอบขอบคุณที่ขอบคุณที่รับชมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ขอบคุณครับ น่ารักมากเลยลูก <laughs> ขอให้เที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ ครับผม ครับ
ชอบแล้วน่ะ
<laughs> ครับ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกนะ เป็นเป็นคลิปสั้นครับสั้นๆทุกผู้ชมท่านจะได้ไม่เบื่อ <laughs> ครับก็ bye bye สวยๆลูก bye bye สวยๆนะครับชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
บ๊ายบายสวยๆนางแบบอ่ะ ชื่ออะไรบอก ปั้นค่ะ
น้องบ้าน
ปั้น
อ๋อน้องปั้น
ข้าวปั้นค่ะ
หาน้อง น้องข้าวปั้นนะครับอ๋อน้องข้าวปั้นครับ <laughs> ขอบคุณน้องข้าวปั้นนะครับรูปหล่อชื่ออะไรลูก
บอกลุงหน่อยเร็ว
<laughs>
พี่ปูนครับ เอาแล้วเนี่ยเร็ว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 เขินค่ะคนเนี้ยพี่จะเขิน
เขิน
น้องนี่กล้าแสดงออก
ครับน้องข้าวปั้น พี่ชื่ออะไรแล้วลูกน้องน้องปูนอ๋อปอปาครับครับครับ เป็นภาพบรรยากาศสวยๆนะครับผมของท่านผู้ชมมามาจากจังหวัดไหนครับผม
สระบุรีนะคะ
สระบุรีเราเนี่ยครับอ๋อใกล้ๆเป็นเป็นเขตติดต่อกับลพบุรี แล้วเขื่อนจะเป็นสองจังหวัดเนาะใช้พื้นที่สองจังหวัดนะครับผมครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับ